สวัสดีครับ ผมเอกนะครับอ่า
สวัสดีครับ ผมลุงสะอาดศรีวิชัยนะครับ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ
ครับ แล้วก็คุณพ่อสะอาดกับภรรยามาด้วยนะครับ ครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาฟังคำพยานของคุณพ่อสะอาดกันนะครับ คุณพ่อสะอาดเป็นคริสเตียนมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วมั้งครับ
เป็นคริสเตียนมาเจ็ดปีแล้วนะครับ คุณพ่อสะอาด
ครับ
คุณพ่อสะอาดเนี่ยอ่าชีวิตก่อนที่คุณพ่อสะอาดก่อนเชื่อพระเยซูเนี่ยนะครับ เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก่อนมาเชื่อพระเยซูลุงมารู้จักกับแม่อำนวย
ครับ
พอแม่อำนวยมาแนะนำให้ไปเชื่อ แต่ลุงไม่เชื่อ
ครับ
ประมาณไม่เชื่อนี่อยู่กับแม่อำนวยนี่สี่ปียังไม่ได้เชื่อเลย
สี่ปี
มาตอนหลังนี้ถึงได้เชื่อ
ครับ
เพราะว่าตอนมาขับแท็กซี่
ครับ
มาอธิษฐานจะไปขับแท็กซี่อธิษฐานตลอด เพราะตอนนั้นเรายังไม่เชื่อมันจะแท็กซี่จะโดนชนบ่อยครับ ผมก็เลยแม่อำนวยก็เลยอธิษฐานให้เราเราก็มีความเชื่อเออจริงๆนะ
ครับ
มาเชื่อแม่แล้วรู้สึกว่ารถเราอุบัติเหตุนี้จะไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยเชื่อเลยตัดสินใจไปเชื่อพระเจ้าครับ
ครับ ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็เลยด้วยการอธิษฐานนะครับ แล้วพระเจ้าช่วยก็เลยทำให้อ่าคุณพ่อสะอาดได้มารู้จักกับพระเจ้า แล้วก็หลังจากที่เชื่อแล้ว พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงหรือทำให้เห็นอะไรบ้างไหมครับ มีสิ่งดีๆอะไรบ้างไหมครับ ที่เข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีสิ่งดีๆมากมายครับ เรื่องอุบัติเหตุก็ไม่มีทำงานที่เพื่อนๆที่ขับรถแท็กซี่ไม่ได้เงิน แต่เรานี่ได้เข้าบ้านทุกวันพันเจ็ดพันห้าพันเจ็ดถึงห้าทุ่มนี่ได้ทุกวัน
ครับ ครับ
คนอื่นเขายังบอกว่าเอ๊ะโลนรถเก่าๆยังคนยังมีขึ้นอยู่เหรอเพราะว่าผู้โดยสารเรียกเราไปไหนเราไปเราไม่เคยขัดผู้โดยสาร เราคิดว่าถ้าเราขัดกลัวพระเจ้าจะไม่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับขอบคุณพระเจ้า เรียกได้ว่ามีความเชื่อวางใจในพระเจ้า แล้วก็เมื่อเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วมีก็ซื่อสัตย์ด้วยนะครับ แล้วก็อ่าไม่เลือกงานนะครับ แล้วพระเจ้าเองก็อวยพรผ่านการงานของคุณพ่อสะอาดขอบคุณพระเจ้า
ปีเท่าไหร่ปีห้าสี่
ก็ ป้าอธิษฐานให้ก่อนสามปี
ครับ
ป้าอธิษฐานให้สามปีแกไม่ยอมไปครั้งแรกแกไม่ไป
สี่ปี
ครับ
แล้วก็อธิษฐานให้สามปีไม่เคยหยุดสักวันเลย
โอ
แล้วมั้นมันสามปีสิบเท่าไหร่วันนี้จำไม่ได้ มันสามปีกว่าแล้วสิบกว่าวันเท่าไหร่ไม่รู้
อ่ะ
แล้วแกแกก็บอกว่า กูไม่ไปหรอก เขาไม่ได้บ้านเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าเขาว่างี้
อ่ะ
นี่ก็ว่าแกแล้วแกก็กลับบ้าน กลับไปบ้านเขา แล้วได้สักเดือนแกก็
หิ้วกระเป๋ามาอีก
หิ้วกระเป๋ามาเอาเสื้อผ้าใส่รถมาใหม่
อ่ะ
แล้วแล้วก็ถามเขาบอกว่าพระไปไหนหมดแล้วหน้าหน้ารถอะ
ครับ
เอาไปให้ลูกหมดไปแล้วจะไปโบสถ์กับแม่
อ่า
ขอบคุณพระเจ้า
ทุกวันนี้แกก็ยังไปหาพระเจ้าอยู่
ขอบคุณพระเจ้า
ครับ
อาเมนนะครับ
ใจเด็ดนะเป็นผู้หญิงใจเด็ด
ครับ
คิดเห็นยังไงกับคริสเตียนเมื่อตอนที่เริ่มรู้จักพระเจ้ากับเวลานี้ครับมันเปลี่ยนไปขนาดไหนครับบางคนนะเด็กวัยรุ่นนะเราเราเห็นคริสเตียนตอนนี้ใช่ไหมครับไปพิธีไปโบสถ์ไปทำพิธีอะไรเงี้ยผมอยากรู้จริงว่าตั้งแต่ตอนนู้นเลยครับก่อนหน้านั้นเลยเมื่อก่อนเนี่ยครับทั้งสองท่านนะครับเป็นคริสเตียนไปโบสถ์ที่ไหนยังไงบรรยากาศเป็นยังไงครับเล่าให้คนรุ่นนี้ฟังหน่อยครับ
ตอนตอนที่มารู้จักพระเจ้าใหม่ๆเพราะเรายังไม่มีความเชื่อเรายังถือศาสนาพุทธอยู่ เพราะเรายังเชื่อว่า พระเจ้ามีจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับเพราะ ตอน ไปบ่อยๆอาจารย์บ้าง เพื่อนบ้าง เข้ากลุ่มบุรุษบ้างก็เข้าใจว่าเอออ่านพระคัมภีร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันเข้าใจว่าเออจริงๆนะพระเจ้ามีจริงพอเราอธิษฐานอะไรมันจะได้เหมือนกับสมความที่เราคิดไว้อะครับ
ครับ
จึงมีความเชื่อ ทุกวันนี้เชื่อมากครับ ขนาดเจ็บป่วยก็ยังจะไปถ้าไปโบสถ์แล้วมันจะหายเจ็บป่วย
อ่ะ
อยู่บ้านนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่อะครับครับ
ก็พี่เขยเขาเคยเป็นเบาหวาน ชวนเขามาโบสถ์เขาไม่มา เขาตัดขาไปขาหนึ่งแล้วแล้วก็ตัดอีกขาหนึ่งสองขาเลย เลยเดี๋ยวนี้ได้ได้ปีกว่าแกก็ตายไปแล้ว แล้วทางนี้ก็กลัวเขาตัดขาก็บอกหาพระเจ้าดีกว่า หาพระเจ้าแล้วแกก็ไม่กลัวเขาตัดขาไง ก็ฝากไว้กับพระเจ้าก็เลยไม่ต้องตัดขาเลยทั้งสองข้าง
ขอบคุณพระเจ้า
อ๋อครับ
ป้ามาเชื่อพระเจ้าตั้งแต่พศสองสี่อ่ะ
สองสี่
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 ผมยังไม่เกิดเลย
มามาถึงเจอใคร
ที่เป็นป้าเป็นโรคมะเร็งไง
อ่
อ่าฮะ
มะเร็งที่ท้อง
า ครับ
แล้วก็ มันก็คงไม่รอดแล้วอ่ะ เขามาประกาศก็ไล่เขาไปว่าคริสเตียน พระเจ้า เป็นใครจะรักษาได้ไง เพราะว่าหมอเนี่ยเขาบอกว่า ยังรักษาไม่หาย หมอบอกว่ารักษาไม่หายโรคมะเร็งเนี่ย ก็คล้ายๆว่าเขาไล่กลับไปไปตายบ้านนะ แล้วก็ ก็ไม่ไม่หาหมอแล้วอันนี้ก็เชื่อพระเจ้าเขามาประกาศไล่เขาไปด้วยนะพระเจ้าเป็นใครจะรักษาหายได้ไงพระเยซูเป็นใครจะรักษาหายได้ไงหมอเขาบอกตัวเขายังรักษาไม่หายก็เลยไม่เอาก็เลยมาเอาพระเจ้าดีกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงรักษาหายจริงอ่ะฉันจะไปโบสถ์ก็บอกเขางี้แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นก็ รับเชื่อ ไปโบสถ์ตั้งแต่พศสองสี่
เอเมน
เนี่ยก็หายทุกวันนี้ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า มันเป็นเรื่องอัศจรรย์จากทั้งสองท่านเลย
ขอบคุณพระเจ้า
ครับ
แล้วได้ข่าวมาว่าปีที่ผ่านมาช่วงปลายปีที่คุณพ่อสะอาดป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นโรคหัวใจตีบเส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับแล้วในช่วงนั้นนี่คุณพ่อสะอาดได้ไปหาหมอยังไงบ้างไหมครับ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลศิครินทร์ครับคุณหมอบอกว่าเส้น
ครับ
หัวใจตีบสามเส้นนะมีเส้นขวาแล้วก็เส้นกลางเส้นซ้ายสามเส้นเลย
คือสรุปว่าเส้นหัวใจเนี่ยมีสี่เส้น
สามสามเส้นครับ
ตีไปสามเส้นเลยขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับคุณพ่อครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหายใจไม่ค่อยออกเหนื่อยเหนื่อยง่ายครับ
เหนื่อยง่ายแล้วหายใจแล้วเสียวไหมครับ
เสียวหน้าอกนะครับ
ครับแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อได้ทำยังไงบ้างครับในในระหว่างที่ไม่สบายครับ
ก็อธิษฐานพระเจ้าตลอดนะครับ
ครับแล้ว
ให้พระเจ้ารักษาร่วมไปด้วยกับแพทย์โรงพยาบาลศิครินทร์ครับ
ครับแล้วในช่วงนั้นเนี่ย เมื่อ เมื่อเมื่อคุณพ่อเจอสถานการณ์ปวดหัวใจขนาดนั้นนะครับ คุณพ่อมีท้อบ้างไหม มีรู้สึกเหมือนกับ รู้สึกไม่สบายใจอยากจะเลิกเชื่อพระเจ้าบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ท้อครับเพราะว่า
ครับ
เราเจ็บหัวใจเมื่อไหร่เราจะวางมือของเราที่ที่เราเจ็บอยู่นะครับอธิษฐานพระเจ้าให้พระเจ้ารักษาครับ
ครับ ครับแล้ว หลังจากนั้นก็ไป หลังจากนั้นคุณพ่อก็ไปรับการผ่าตัดใช่ไหมครับ
หมอนัดไปผ่าตัดวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมครับ
ยี่สิบแปด
บอลลูนเส้นเลือดหัวใจด้านขวาแล้วใส่เหล็ก บอลลูนที่ที่ตรงข้อมือเนี่ยครับแทงเข้าไปเส้นลวดขดสี่เส้น
ครับ
ด้านขวานะครับ
ครับ
สี่เส้นใส่เส้นลวดนะครับ
ครับแล้วตอนที่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นเนี่ยคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับในตอนที่หมอบอกแล้วว่าจะต้องเอาเอาเหล็กเนี่ยใส่เข้าไปในแขนขวาของหมอ
อ๋อตอนนั้นไม่ตอนนั้นไม่ไม่ได้ ฉีดยาชานะครับทานยาไปเจ็ดเม็ดแล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอแทงเข้าไปไม่มีความรู้สึกเจ็บหรอกครับไม่ได้ไม่ได้วางยานะครับ
เสียบเข้าไปดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับนะโอ้โห
ใช่ครับใช่แต่แต่ก็กินยาสะเจ็ดเม็ดนะฮะที่คุณหมอให้เรา
ขอบคุณพระเจ้า ครับ ครับ ขอบคุณพระเจ้าแล้วเอ่อการผ่าตัด
ทำทำสองข้าง
เป็นยังไงผ่านไปด้วยดีไหมครับ
ลุงผ่าตัดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฮะ
ครับ
ผ่าเสร็จก็ประมาณสามโมงเย็นก็
สี่
ก็เสร็จครับแล้วคุณหมอให้ดูทีวีที่เขาทำอยู่มาตอนหลังให้เราดูว่า ลงอย่างนี้นะเส้นเลือดเส้นนี้เส้นนี้ตันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราดูทุกที่เขาหมอทำไว้ก่อนหน้าที่เราจะเปิดทีวีให้ดูครับ
ครับ ครับอัศจรรย์มากเลยขอบคุณพระเจ้า
ครับ
แล้วก็แผลนี่มีติดเชื้อมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับแผลทุกวันนี้ยังยัง
อ๋อ ครับ
ยังไม่เป็นไม่เขียวไม่อะไรก็ดีขึ้นนะครับ
ครับ ทราบมาว่าคุณพ่อสะอาดเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเอ่อเป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วครับผมแล้วก็มีมีสถานการณ์ที่เคยเหมือนกับจะอาจจะต้องถูกตัดขาเมื่อเทียบกับตอนนี้นะครับคุณพ่อสะอาดคิดว่า
ใช่ครับ
สถานการณ์ไหนหนักกว่ากันนะครับ
เพราะ ที่เป็นโรคเบาหวานน่าจะหนักกว่านะครับ
ครับ
พอรักษาอยู่โรงพยาบาล ที่บางพลีเนี่ยสี่เดือนฝ่า
ครับ
พักพักอยู่โรงพยาบาลสี่เดือนเพราะขูดขูดเนื้อออกที่หลังเท้านะครับเนื้อมันเสียต้องขูดทิ้งหมดเลยแล้วก็ต่อต่อเอ็นที่นิ้วก้อยอะฮะมันเขาต้องตัดทิ้งเพราะมันตันต่อเอาสายยางหรือผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสายยางหรือพลาสติกเอาใส่เข้าไปทุกวันนี้ยังใส่อยู่
ครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับเอ่อ คุณพ่อรู้สึกว่ายังไงบ้างเมื่อแบบเอ่อ ปวด เป็นปวดขานะเบาหวานนะแล้วก็เจอสถานการณ์ยากๆนะครับพอเป็นเบาหวานเสร็จแล้วก็มาเป็น หัวใจอีกคุณพ่ออธิษฐานกับพระเจ้ายังไงมั่งความเชื่อของคุณพ่อเป็นยังไงมั่งครับในตอนนี้ครับ
ก็ เจ็บเมื่อไหร่ก็ต้องอธิษฐานพระเจ้าทุกเวลานะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าพระเจ้ารักษาเราได้เป็นแพทย์อันประเสริฐที่พระเจ้ารักษาเราเพราะว่าแพทย์ที่โรงพยาบาลก็เป็นคนปฏิบัติ
ครับ ครับ ครับ
รักษาพวกเนื้อพวกอะไรแต่จิตใจเรารู้ว่าพระเจ้ารักษาเราหายครับจึงมั่นใจว่าพระเจ้ารักษาเราได้ครับ
ครับ ครับ แล้วเอ่อ คุณพ่อรู้สึกไหมครับว่าไม่ว่าเราจะเอ่อไม่ว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนกับพระเจ้าอยู่กับคุณพ่อ
ใช่ครับพระเจ้าเราจะไปไหนเราอธิษฐานพระเจ้าสถิตกับเราอยู่ตลอดเวลาแหละครับเราเราคิดอย่างนั้นนะครับแต่ก็เป็นจริงนะครับจะขับรถไปไหนทั้งทีก็ต้องอธิษฐานก่อนว่าเราจะไปโรงพยาบาลเราก็ต้องอธิษฐานขอให้ลูกคลาดแคล้วจากอุบัติเหตุนะขับรถไปอย่าให้มีอาการวูบมีอาการอะไรอย่างนี้ครับขอให้ไปด้วยความปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณพระเจ้านะครับก็เราก็ได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่ทำงานในคุณพ่อสะอาดและครอบครัวนะครับแล้วก็เชื่อว่า พระเจ้าอีกก็จะดูแลคุณพ่อสะอาดและก็ครอบครัวต่อไปนะครับแล้วก็เห็นไม่ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ยากๆไม่ว่าจะเป็นปวดขาเป็นเกี่ยวกับเบาหวานนะครับที่จะต้องตัดขานะครับหรือว่าเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของของ
โรคหัวใจ
โรคหัวใจนะครับคุณพ่อเองก็ยังรักษาความเชื่อไว้เสมอนะครับถ้าพระเจ้าช่วยคุณพ่อได้นะพระเจ้าก็ช่วยพี่น้องได้เช่นเดียวกันครับเอเมนไหมครับ
เอเมนครับ
ครับครับพระเจ้าอวยพรนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เดี๋ยวจะขอเชิญคุณพ่อสะอาดนะครับ เชิญชวนพี่น้องมาโบสถ์หน่อยนะครับ
ผม เป็น <coughs> โรคเบาหวานนะครับ ตอนแรก ผมเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ รับ พระเจ้ารักษาให้หายแต่ก็ต้องพึ่งแพทย์ที่โรงพยาบาลรักษาปฏิบัติ บาดแผลที่เราเป็นอยู่ แต่ในใจเราคิดว่าพระเจ้ารักษาเราได้เราถึง เชื่อพระเจ้าครับ ถึงอยากจะชวนเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันนะฮะแต่ก็เคยไปชวนหลายหนแล้วแต่เขายังบอกว่าแฟนยังยังไม่ได้รับเชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่น้องทุกคน ชวนเขาทุก
นี่อยากจะชวน เพื่อนๆทุกคนนะอยู่ในกลุ่มเราแท็กซี่หลายคนนะฮะ ขอให้เราไปฟังที่ในโบสถ์เราก็ได้เราพาไปไม่ได้เสียอะไรนะครับไปด้วยความ เราไปนั่งฟังก็ได้ถ้าเราชอบเราก็ไปถ้าเราไม่ชอบเราก็กลับมาเหมือนเดิมก็ยังได้ไม่มีใครว่าอะไรนะครับอยากชวนไปก็ไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าไปหนสองหนเขาก็เลยไม่ได้ไป ครับ
ป้า ป้าอำนวย เป็นโรค มะเร็งที่ มดลูกแต่ตอนนี้พระเจ้ารักษาหายแล้ว ป้าก็เลยประกาศ คือเรื่อยๆมาประกาศให้พระเจ้ารักษาเขาใครเป็นโรคอะไรก็ไปหาพระเจ้าได้พระเจ้ารักษาหายทุกโรค พระเจ้าช่วยเหลือได้ทุกอย่าง
อาเมน
ขอฝากให้พี่น้องทุกๆคน ถ้าดูป้าแล้วก็ เป็นโรคอะไรก็ไปโบสถ์คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพซอยยี่สิบสี่ค่ะ อาเมน
อาเมนขอบคุณคุณพ่อสะอาดแล้วก็คุณป้ามากๆนะครับ
ก็